สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเดือนนะคะ ในรายวิชานักทดลองวัยเยาว์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนอะไรกันนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องชีวิตกบนะคะวัฏจักรชีวิตกบนะคะ ผลการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้นะ ทดลองนะคะเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการทำนาย หรือคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 4 อยู่นะคะ หน่วยที่ 4 ชื่อว่านักวิทย์ฉายแสงนะคะ หน่วยนี้เราจะเรียนเรื่องชีวิตกบนะคะ วัฏจักรของกบแล้วก็การเลี้ยงกบนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนวัฏจักรชีวิตของกบกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายวัฏจักรชีวิตของกบได้นะคะ 2. นักเรียนสามารถเขียนวัฏจักรชีวิตของกบได้ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีภาพนะคะมาหนึ่งภาพให้นักเรียนสังเกตดูว่าภาพนี้คือสัตว์อะไรนะคะ คือสัตว์อะไร มีชื่อเรียกว่าอย่างไรนะคะ ช่วยกันตอบเลยค่ะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ สัตว์ชนิดนี้คือกบนะคะ กบเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ หรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเอง อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าชีวิตกบนั้นเป็นยังไงนะคะ กบเป็นสัตว์สี่เท้านะคะ จำพวกสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ หรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะคะ มีผิวหนังขรุขระนะ ไม่มีขนและไม่มีเกล็ดนะคะ ที่บริเวณผิวหนังของกบนั้นจะมีต่อมเมือกนะคะ และน้ำใสๆเพื่อช่วยให้ผิวหนังของกบนั้นมีความชุ่มชื่นอยู่เสมอนะคะ กบไม่มีคอและหาง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการว่ายน้ำนะคะ มีขาสองคู่ ขาด้านหน้ามีขนาดเล็กและสั้นนะคะ มีนิ้วเท้า4นิ้วนะ ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ โดยนิ้วที่1หรือนิ้วหัวแม่มือนะคะ มีลักษณะเป็นตุ่มขนาดเล็กนะคะ ขาคู่หลังมีมัดกล้าม นะคะมีมัดกล้ามเนื้อนะคะที่มีความแข็งแรงคอยประคองค้ำจุนให้กบสามารถกระโดดไปด้านหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีข้อเท้านะคะขนาดยาวช่วยในการกระโดดนะคะระหว่างนิ้วเท้าทั้ง5ของขาคู่หน้านะและหลังมีหนังบางๆเป็นแผ่นยึดติดกันใช้สำหรับว่ายน้ำค่ะ
ค่ะ ต่อมาเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่น กบ เขียด ปาด คางคก อึ่งอ่างนั่นเองค่ะ โดยครูบาสจะยกตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของกบก่อนนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบเริ่มต้นขึ้นจากในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน กบตัวผู้และกบตัวเมียผสมพันธุ์กันค่ะ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จ แม่กบก็จะทำการวางไข่ค่ะ โดยไข่หนึ่งครั้ง แม่กบสามารถไข่ได้ถึง 1,000 ฟองทีเดียวนะคะ ไข่กบจะมีลักษณะเป็นวงกลม และมีของเหลวใสห่อหุ้มอยู่ ซึ่งเป็นเหมือนเกราะในการป้องกันภัยเป็นอย่างดีค่ะ ช่วยในการรักษาความร้อน และช่วยในการฟักตัวด้วยค่ะ ลูกอ๊อดมีรูปร่างคล้ายปลา มีหาง ไม่มีขา หายใจด้วยเหงือก ส่วนหัวมีขนาดใหญ่ค่ะ โดยในระยะนี้จะมีขาหลังงอกออกมาค่ะ ตามด้วย ขาหน้าค่ะ หางของกบจะค่อยๆหดสั้นลงเรื่อยๆ เริ่มหายใจทางปอด จนกระทั่งหางหดสั้นหายไปในที่สุดค่ะ และสามารถกระโดดขึ้นมาใช้ชีวิตได้ทั้งบนบกและในน้ำค่ะ ครูบาสขอทบทวนอีกครั้งนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบเริ่มต้นจากไข่ค่ะ ต่อจากนั้นจะกลายเป็นลูกอ๊อด ในช่วงที่เป็นลูกอ๊อดนี้จะทำการหายใจโดยใช้เหงือกค่ะ มีขาหลังงอกออกมาตามด้วยขาหน้าค่ะ ต่อจากนั้นหางจะค่อยๆหดสั้นลงเรื่อยๆ เปลี่ยนการหายใจจากเหงือกเป็นการหายใจทางปอดค่ะ ต่อจากนั้นจะสามารถกระโดดขึ้นมาใช้ชีวิตได้ทั้งบนบกและในน้ำ กลายเป็นตัวโตเต็มวัยนั่นเองค่ะ นี่คือวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจครูบาสมีวิดีโอเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของกบมาให้ดูค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
Nava.
สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับครูกันนะคะ วันนี้ครูกันจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของกบค่ะนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
Think First คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะครูกันจะถามเด็กๆว่า สัตว์อะไรบ้างที่วางไข่ในน้ำสัตว์อะไรบ้างที่วางไข่ในน้ำลองนึกดูดีๆนะคะเด็กๆให้เวลา10วิไปกันเลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นึกออกไหมคะเด็กๆครูกันจะเฉลยนะคะ เช่น พวกปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืด หรือปลาน้ำเค็ม ทั้งหมดล้วนวางไข่ในน้ำค่ะเด็กๆ วัฏจักรชีวิตของกบ วัฏจักรชีวิตของสัตว์หมายถึง ขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ตั้งแต่ตัวอ่อนไปเป็นตัวเต็มวัยคล้ายพ่อแม่ และสามารถสืบพันธุ์จนออกลูกออกหลาน ทั้งนี้ก็เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ต่อไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆ ทำให้ไม่สูญพันธุ์นั่นเอง เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ รู้ไหมว่า สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัว สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่แล้วค่อยฟักเป็นตัว แล้วก็ รู้อีกไหมว่า สัตว์บางชนิดออกลูกบนบก เช่น วัว กระบือ กวาง ช้าง สัตว์บางชนิดออกลูกในน้ำ เช่น วาฬ โลมา ปลาฉลาม แต่วัฏจักรชีวิตของเราจะแบ่งกลุ่มของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกเป็น2ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตค่ะ เช่น กบนะคะ เมื่อวางไข่และฟักออกจากไข่แล้ว หน้าตาจะไม่เหมือนพ่อแม่ค่ะ กบนั้นต้องไปเป็นลูกอ๊อดก่อนนะคะ และดำรงชีวิตอยู่ในน้ำ ถัดจากลูกอ๊อดแล้วจึงจะมีหน้าตาคล้ายพ่อแม่นะคะ ก็ดำรงชีวิตอยู่บนบก อันต่อไปค่ะ ผีเสื้อ และยุงกันค่ะ กลุ่มที่2ค่ะ สัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตนะคะ เช่น วัว หรือแม้กระทั่งลูกเจี๊ยบที่ฟักออกจากไข่ หน้าตามีลักษณะคล้ายคลึงกับแม่ไก่เลย อย่างนี้เรียกว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตั๊กแตน แมงสาบ หรือพวกไก่ค่ะ เด็กๆ คะ ครูกันจะพาเด็กๆไปดูวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย วัฏจักรชีวิตของกบเริ่มต้นจาก เมื่อกบถึงระยะเจริญเติบโตเต็มที่ กบนั้นก็จะมีการสืบพันธุ์ ในช่วงวันที่มีการฝนตก ฟ้าร้อง กบก็จะสืบพันธุ์โดยวางไข่ในน้ำ เป็นการสืบพันธุ์ภายนอกร่างกาย ไข่ของกบมีลักษณะเป็นวุ้นสีขาวภายนอก แล้วก็สีดำภายใน หลังจากระยะที่มันวางไข่แล้วภายใน1สัปดาห์ ไข่นั้นก็จะคลอดออกมาค่ะ จำนวนมหาศาลที่เห็นนี้เราเรียกลูกอ๊อดค่ะ ลูกอ๊อดจะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำในช่วงเวลา 7-10 สัปดาห์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ มันจะไม่มีขา มีหางในการว่ายน้ำ มันจะหายใจด้วยปอดนะ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ขาของมันก็จะงอกออกมาเป็นขาด้านหลัง แล้วก็จะเริ่มมีขาด้านหน้างอกออกมา ในระยะนี้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตขึ้นมาดำรงชีวิตอยู่บนบกค่ะ ซึ่งเราเรียกระยะลูกกบ ซึ่งลูกกบนั้นจะมีหางที่สั้นลง มีขาครบทั้ง4อัน และหายใจด้วยปอด ดำรงชีวิตอยู่บนบก จนกระทั่งลูกกบนั้น อายุได้ 10-12 สัปดาห์ ก็จะกลายเป็นกบเต็มวัยค่ะ สรุปนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบ กบนั้นจะเริ่มมีการวางไข่นะคะ ไข่ของมันนั้นหลังจาก1สัปดาห์ก็จะคลอดออกมาเป็นลูกอ๊อดนะคะ ซึ่งลูกอ๊อดมีลักษณะไม่มีขา มีหางใช้ในการว่ายน้ำ ลูกอ๊อดนั้นหายใจด้วยเหงือกค่ะ จากนั้นผ่านไป 7-10 สัปดาห์นะคะ มันก็จะกลายเป็นลูกกบ ซึ่งมีลักษณะการงอกของขาออกมา แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่บนบก มีการหายใจด้วยปอดค่ะ เป็นระยะที่3 จากระยะที่3 จากลูกกบไปหาตัวเต็มวัยนี้ใช้เวลา 10-12 สัปดาห์ค่ะ กบจึงจะสามารถผสมพันธุ์และวางไข่ได้อีกรอบหนึ่งค่ะ
We can do it. สวัสดีครับ เด็กๆ พบกับเอลวิน วันนี้เอลวินจะมาถามเด็กๆว่า ข้อใดคือชื่อเรียกเมื่อกบฟักออกจากไข่ ข้อใดคือชื่อเรียกเมื่อกบฟักออกจากไข่ ข้อที่1ลูกน้ำ ข้อที่2ดักแด้ ข้อที่3ตัวโม่ง และข้อสุดท้ายลูกอ๊อดครับ ให้เด็กๆคิดนะครับ นึกออกบ้างไหมติ๊กตอกติ๊กตอก เอวินจะเฉลยแล้วนะครับ นั่นคือ ลูกอ๊อดนั่นเอง คือชื่อเรียกลูกกบนะครับ เมื่อฟักออกจากไข่ ลูกน้ำเป็นชื่อเรียกของยุง ส่วนดักแด้เป็นชื่อเรียกของผีเสื้อ แล้วก็ตัวโม่งเป็นระยะของลูกยุงที่พร้อมจะมีปีกครับ เป็นไงครับ ถูกกันบ้างไหม วันนี้เอวินขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้วัฏจักรชีวิตของกบยาก
นะคะภาระงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพและเขียนวัฏจักรชีวิตของกบลงในสมุดหรือกระดาษนะคะพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะ ข้อที่2นะคะให้นักเรียนถ่ายรูปนะใบงานส่งในกลุ่มวิทยาศาสตร์ของห้องตนเองนะคะเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็มีใบงานให้นักเรียนนะคะลอกตามนะคะลอกลงในสมุดหรือกระดาษก็ได้หรือถ้าใครสามารถปริ้นได้ก็ปริ้นนะคะปริ้นออกมาแล้ววาดวัฏจักรนะคะแล้ววาดและเขียนวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ นะคะ อันนี้เป็นใบงานนะคะใบงานวิชานักทดลองวัยเยาว์นะคะเรื่องชีวิตกบนะคะเราจะเขียนวันอะไรที่เท่าไหร่เดือนอะไรพ.ศ. เท่าไหร่นะคะจากนั้นเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทีนี้มาดูนะคะคำสั่งนะคะคุณครูให้วาดภาพและเขียนวัฏจักรชีวิตของกบนะคะวาดภาพและเขียนลงในวงกลมตรงนี้ที่ครูเดือนกำหนดให้นี้นะคะจากนั้นระบายสีให้สวยงามนะคะ ทีนี้ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของกบนั้นครูเดือนจะให้ดูในสไลด์ถัดไปนะคะนักเรียน นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างวงจรชีวิตของกบนะคะ ทีนี้เด็กๆดูตัวอย่างแล้วเด็กๆสามารถนำไปวาดนะคะไปวาดตรงใบงานนะคะที่ครูเดือนให้ดูในเบื้องต้นไว้ก่อนแล้วนะคะ ทีนี้มาดูนะคะวัฏจักรชีวิตของกบนั้นจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ เริ่มจากข้อที่1คืออะไรคะนักเรียนหมายเลข1คือไข่ใช่ไหม ไข่ก็คือระยะที่1ถึง2ใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะคะเห็นไหมคะไข่ที่มีสีขาวๆเนี่ยนะคะเขาจะไข่อยู่ในน้ำนะคะจะเป็นเมือกๆอยู่นะคะแล้วก็จะมี วุ้นนะคะห่อหุ้มอยู่นะคะ ส่วนระยะที่2นั้นก็คือระยะลูกออสนะคะลูกออสเป็นระยะที่2ถึง3ใช้เวลาประมาณ7ถึง10สัปดาห์นะคะนี่คือเรียกว่าลูกออสนะคะลูกออสจะมีขา เห็นไหมคะขาหลังนะ2ขาใช่ไหมคะ ต่อไประยะที่3ก็คือลูกกบ ลูกกบพอมีขา ลูกอ๊อดมีขาหลังใช่ไหมสองขาส่วนลูกกบนั้นจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาคะขาหน้าใช่ไหมคะ ขาหน้าขึ้นมานะคะ เป็นระยะที่3ระยะที่3ถึง4นั้นใช้เวลาประมาณ 10ถึง12 สัปดาห์นะคะ แล้วก็สังเกตไหมคะ ตอนแรกระยะลูกกบเนี่ยมันก็จะมีหางนะคะหางยังอยู่นะ ทีนี้นะคะ ต่อไปเป็นระยะที่4ก็คือระยะกบตัวเต็มวัยนะคะนักเรียนเห็นไหมคะตัวใหญ่ๆนี้นะเขาเรียกว่าระยะกบตัวเต็มวัยนะคะก็จะเป็นกบที่สามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะวนเวียนสืบพันธุ์ออกลูกมีลูกมีหลานแล้วก็จะมาวนเวียนมาที่ไข่เหมือนเดิมนะคะเขาจะเป็นวงจรชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราเรียนรู้แล้วเราสามารถไปทำใบงานได้เลยนะคะนักเรียน วันนี้จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ